เดี๋ยวเรามาดูคำถามนี้กันนะคะ เขาบอกว่าเป็นคนสะโพกไม่เปิดค่ะ ไหล่ติดด้วย 2 อันแล้วนะ 1 สะโพก 2 ไหล่นะ ครูพอจะมีวิธีหรือท่าบริหารไหมคะ เวลาเข้าท่าหรือยืดขา 3 ก็ต้องงอเข่าค่ะ สรุปมีทั้งหมด 3 ส่วนนะ 1 สะโพก 2 ไหล่ 3 ขานะคะ ดังนั้นแล้วอาจจะสรุปได้ไหมอะว่าแบบตึงทุกส่วนในร่างกาย ถ้าเกิดว่าถามว่ามีท่าอะไรไหม จริงๆ 3 ส่วนนี้ได้หลายท่าเลยนะคะ ให้ Jib แนะนำรวมๆแบบนี้ดีกว่า อาจจะเป็นคนที่ตัวตึงแล้วเวลาฝึกออกกำลังเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าออกกำลังอะพอได้แต่ว่ายืดน่าจะไม่ชอบใช่ไหมคะ อาจจะเป็นคนที่แบบอาจจะข้ามเวลาการยืดตัวบ่อยๆหรือเปล่า ดังนั้นแล้วข้อแนะนำแรกเลยของ Jib ก็คือว่าให้ยืดตัวสม่ำเสมอค่ะ ไม่ว่าจะมีเวลาแค่ 5 นาที 10 นาที หรือว่าวันไหนมีเวลานานหน่อยก็ 30 นาทีไปเลย แต่ว่าห้ามสกิปการยืดเนาะทุกครั้งที่ออกกำลังโดยเฉพาะเลยก่อนแล้วก็หลังให้ยืดตัวเสมอ ไม่อย่างนั้นมันก็จะตึงมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะหมั่นยืดตัวสม่ำเสมอนะ